สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูการเลี้ยงวัวข้างถนนนะครับผมนี่ฝูงวัวประมาณสิบกว่าตัวนะครับผมนี่ นี่เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของกันหน่อยครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมเนี่ย
ชื่อวันครับแต่เขาเรียกว่าตะแมวตะแมวทั้งหมดมันสิบสามตัวแต่อยู่บ้านตัวหนึ่งครับวิถีชีวิตแต่ มาแต่โบราณแหละนะ
ตรงนี้บ้านอะไรครับตรงนี้
บ้านกระเจ้าครับผม
บ้านกระเจ้านะครับผม
ครับ
วัวมีชื่อทุกตัวนะครับผม
ครับ
แล้วเรียกแล้วรู้ด้วย
ครับครับต้องรู้ก็ต้องรู้เพราะว่ามันเรียกเขามาแต่เล็กๆตั้งชื่อเขาแต่เล็กๆเลย
อย่างตัวเล็กอยู่ข้างหลังนี่ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ สีนิน
สีนิน
ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับแล้วเขาก็กินไปอย่างนี้แหละ
ประมาณกี่กิโลได้ครับไปกลับ
ประมาณถ้าไปกับเขาหกโลเจ็ดโล
หกโลเจ็ดโลเลี้ยงวัวแบบนี้มานานยังครับ
ก็มาตั้งแต่นานแล้วล่ะครับนานแล้ว
เดี๋ยวลองให้พี่เขาเรียกดูนะครับผมอ่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไล่นะครับกลับหมดเลยแต้มด้วย
นี่ แบบนี้เลยนะครับผมนี่เรียกรู้เรื่องนะครับผมทุกตัวเลยนี่เขาเรียกว่าวัวคุมฝูงได้แล้วนะครับผม
ครับมันเลี้ยงมารุ่นต่อรุ่นครับพอรุ่นหลังๆมันก็จะตามกันอย่างนี้แหละครับลุงแดง
ครับ ลุงแดงเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่รุ่นแรกเลย
ครับครับ
ผ่านมากี่รุ่นแล้วครับเนี่ย
ก็มันก็ถ่ายถ่ายกันมาก็หลายมันก็น่าจะหลายรุ่นแล้วแหละครับ
มีความสุขไหมครับเลี้ยงวัวแบบนี้ครับ
ก็มีครับผมผมว่ามันสนุกเลยนะเดิน
มันสนุกดีใช่ไหม
เดินไปเรื่อยๆห่อข้าวห่อน้ำไปก็
ขอสอบถามเลยในเป้นี่เตรียมอะไรมาบ้าง
มีน้ำกับห่อข้าวครับ
อ๋อน้ำกับห่อข้าว
แล้วก็มีกล้วย
<laughs> มีกล้วยด้วย
แล้วก็มีลูกยางนี่แหละ
นี่นี่นี่ นี่ก็มีหนังสติ๊ก
ครับเพราะว่ามันต้องใช้
ครับผม ตอนนี้วัวเริ่มหยุดแล้วนะครับผม
ครับก็เล็มไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
ครับผมปล่อยตั้งแต่กี่โมงครับ
มันมันเอาแน่ไม่ได้มันเป็นตามฤดูกาลครับ
ตามฤดูกาล
ครับตามฤดูกาลที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ปล่อยแต่เช้าได้
ครับผม
ครับแต่ฤดูกาลนี้ก็มันจะมันกำหนดเวลาไม่ได้ครับ
แล้วตอนที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องมาเดินคุมไหม
แต่ทุกเจ้าเขาก็ดูนะ
ครับ
แต่มีเจ้านี้เขาปล่อยเลย
อ๋อ
เอาส่งปากทางแล้วก็
ส่งปากทางแล้วให้เดินไปเลย
ครับแล้ว
เย็นก็กลับมาบ้านเอง
ไม่เย็นเราก็มารอรับเขา
อ๋อเย็นเรามารอรับเขา
ครับก็รอรับอยู่จุดนู้นเลย
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม โอ้พื้นที่ปล่อยสบายเลยครับผมแถวนี้
ครับสบาย
นี่ ผมชอบที่วัวรู้เรื่องทุกตัวนะครับผม
มันเป็นการฝึกมาครับเป็นการ
เป็นการฝึกใช่ไหม
ครับผม
เรียกถอยก็ถอย
ครับครับ
โอ้โห
ต้องเดินตามเขาไปอยู่ห่างเขาไม่ได้
เขาเรียกอะไรสั่งได้ดังใจเลย โอ้โหแน่นอนจริง
<laughs> ถ้าอยู่ห่างเขาไม่ได้ถ้าอยู่ห่างเขาปุ๊บเนี่ยจะมีเลยแหละข้าวนี่ไม่ได้ต้องอยู่ใกล้ๆเขา
อ่า ครับผม วัวนี่เขาจะรู้เลยว่าไม่ควรกินข้าวแน่นอน
ครับมันก็มีมั่งถ้าเราเผลอนะ <laughs> ถ้า
ครับแต่ห้ามเผลอ
ห้ามเผลอแต่ถ้าอยู่กับเขาอย่างนี้ไม่มีปัญหา
ผมต้องบอกว่า control ได้เลยนะครับวัวฝูงนี้นะครับผม
ก็ ก็มัน มันเลี้ยงทีแรกลูกลูกไอ้ตัวเล็กๆมันออกทีหลังใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ทีนี้ไอ้ตัว
ใหญ่
พวกพ่อแม่เขาไม่กินเขาก็จะตาม
ๆอืม
นะก็จะตามไปตลอด
ครับ
เนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้เท่นี่ <laughs> ทีแรกก็วิ่งลงเลย <laughs> ไอ้เท่เท่
ชื่ออะไรนะครับตัวแดงๆตัวผู้ ไอ้เท่
ครับ
ตัวไหนดื้อสุดครับ
ก็มีตาลเนี่ยไอ้ตาลตัวนู่นนู่นนำหน้านู่นแหละ
อ๋อตัวนำหน้าฝั่งนู้น
ครับดื้อแต่
แม่ตาล
ครับแต่ว่าถ้าเราอยู่กับเขาไม่มีปัญหา
ครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่
เลี้ยงกันกี่คนครับเนี่ย
ก็คนเดียวนี่แหละ
เลี้ยงคนเดียว
ครับ
ถ้าผมจำได้ผมเคยคุยกับใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ลุงแดงครับลุงแดง
ลุงแดง
แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งเจ้านั้นเขาปล่อยไม่ได้แล้วแหละ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะ ข้าวมันเริ่มท้องเขาเอาไม่อยู่
อ๋อเขาเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ครับพอวัวเขามันมันไม่มีชื่อมันเรียกยังไงมันก็ สุดละ
ถ้าเรียกปุ๊บสะดุ้งเลยนะครับผมแน่นอนจริงๆ
มีการแอบเหมือนกันนะ
แอบกินใช่ไหม
แอบไอ้กอยูคาแล้วก็จะพยายามจะ ยื่นคอไปนี่แหละเออ
<laughs> นี่นี่
พอ
พยายามเนียนใช่ไหม
ครับพอเราเรียกปุ๊บเขาก็จะเดินออกมาเขา
ครับผม วัวรู้ภาษามากครับ
เราเรียกผิดปุ๊บ เขาจะ ไม่รู้สึกหรอกชอบผิดชื่อเขา
ครับผม ถ้าเรียกชื่อผิดใช่ไหม
ครับ ถ้าผิดแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองให้เรียกดูอีกทีต้องขออภัยนะครับผมแม่ตัวที่จะลงไปนะครับผม
ตาลนะ
ครับ
ขึ้นเลย
นี่ มาแล้ว
อย่าให้ดุ
อ่า
บางครั้งทำเนียนเหมือนกันนะเรียกสามครั้งสี่ครั้ง
บางครั้งทำเนียน
เขาจะรู้ว่าถ้ามันอยู่ไกลข้าวเขาก็จะเฉยนะ
ครับ
แต่ถ้าใกล้ข้าวปุ๊บเขาจะขึ้น
โอ้โหชอบมากเลยครับผม อ่า
อันนี้มันก็เป็นวิถีบ้านเราไงครับ
บางทีก็ทำมึนเหมือนกัน
แล้วก็ หันหลังไม่ได้
ทำเป็นไม่ได้ยินเหมือนกันก็มี
เออ
<laughs> อ่า
อยู่อยู่นั่นไอ้เท่นะ
อืมไอเท่ครับผมเคยดูนะไอเท่นะครับ เฮ้ มาแล้ว แน่นอนจริง
อันนี้มันเป็นการฝึกมาแต่เล็กครับ
ครับผมเป็นการฝึกตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ
ทุกอย่างฝึกได้ทุกอย่างฝึกได้
ตั้งใจจะเลี้ยงวัวยังไงครับ
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับมัน มันเป็นวิถีชีวิตก็ปล่อยเขาอิสระนี่แหละ
ได้ตั้งเป้าหมายไหม
มันตั้งไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันเยอะเกินเราก็ไม่ไหว
ครับ
อ่าถ้า
เต็มที่ได้กี่ตัวครับ
ก็สิบสามสิบสี่ตัวสิบห้าตัวพอพอไหวยี่สิบตัวก็ไหว
สิบสามสิบสี่ตัว ตัวเมียตอนนี้กี่ตัวครับที่มีลูกได้แล้วตอนนี้
มันมีอยู่ห้าแม่ครับ
มีอยู่ห้าแม่
มันยากที่จะพูดอ่ะมันมันเรากำหนดไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติครับ
ครับ ครับผม อย่างปีที่แล้วเราขายไปเท่าไหร่ครับ
มันปีที่แล้วมันไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเลย
วัวตัวหนึ่งมันก็ประมาณสองสามปีครับ
ครับผม
ครับมันจะโตก็มีควายที่ขายไปปีที่แล้วตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วปีนี้ปีนี้ตัวหนึ่ง
แต่ถ้าพูดไปก็ทราบเรื่องราคาวัวอยู่เนาะ
ครับราคาตกมากเลย
ราคาไม่ค่อยดี
ครับแต่ว่าแต่ก่อนนี่ สองหมื่นห้าสามหมื่นได้สบายสบายทุกวันนี้ตัวละหมื่นนะตัวละหมื่น
ครับผม ตอนนี้คือเลี้ยงแบบนี้ไปก่อน
ครับเลี้ยงไป
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นความชอบด้วย
ครับ
อ่าความชอบของเราเราก็ไปอย่างนี้แหละ
เตรียมฟางเตรียมอะไรไว้เยอะไหมครับเลี้ยงวัวแบบนี้
ปีนี้เตรียมไว้ประมาณสองร้อยมั้ง
สองร้อยก้อน
แต่ปีที่แล้วน้ำท่วมโอ้โหแย่ครับแย่มาก
อืม
แต่ก็รอดได้ครับรอดได้
แถวนี้ท่วมไหมปีที่แล้ว
นี่แหละทางนี้หมดเลยเนี่ย
อ๋อท่วมทางนี้หมดเลย
แล้วก็ ครับทางแล้วก็ให้กินฟางครับทีนี้ฟางหมด
อืม
พอช่วงน้ำท่วม
ครับ
เราก็พามันข้ามน้ำไปอย่างนี้แหละมันก็ไปไอ้ตัว
อ๋อช่วงน้ำท่วมพาข้ามน้ำไปทางไหนครับ
จะไปตามทางนี่แหละที่จุดไหนไม่ท่วมเราก็เลี้ยงไป
ถ้าเทียบกับถนนนี่น้ำขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ
ก็น่าจะเกือบยี่สิบถึงสามสิบเซนนะที่หลาก
โอ้โห
พอทุกปีไม่เคยมีนะตั้งแต่นู้นมาเลย
ครับ แปลว่าตรงนี้เหมือนเป็นทะเลเลย
ครับวัวมันก็เดินผ่านมันก็ไม่ตกใจหรอกตุ้ม นอนนี่ตูนหยุดเดิน
สังเกตเวลาเรียกนะครับผม เวลาไล่ให้เข้าขอบทางเขาก็จะไปนะครับยอดเลย
ก็มันก็ลำบากหน่อยนึงครับเพราะว่าไอ้รถลาเขาไม่เข้าใจนะ
ครับผม
แต่คนที่เขาเข้าใจเขาก็ชะลอให้หลบให้
อืม
เดี๋ยวให้เขาลงตรงนี้
ครับ ไป เดี๋ยวคอยดูนะครับผม
เนี่ยตอนนี้เขาจะเดินแล้วเดินยาวด้วยเนี่ย
จะเดินยาวด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า
เดินก็เดิน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการเลี้ยงวัวนะสบายๆครับผมวันนี้
นิ่ม
เนี่ยนี่ผมเลยอย่างชอบเลย
นายจุดรอบ
เออ ตัวผู้ข้างหลังนี่ชื่อเท่นะครับผมนี่ เจ้าเท่ อ่า
ยูทูบเดินตามหลังเหรอ
<laughs>
ให้บรรยากาศ
ไปไปไป ไปลงตรงนี้เลย ครับผม จะมีตัวข้างหลังนะผมเดินไม่เคยทันเพื่อนเลย
ไอ้นั่นดาราประจำ
ดาราประจำใช่ไหมตัวนั้น
แม่แม่เขาอยู่ในคอก
อ๋อ
เอาลงตรงนี้แหละ
อ่าผมจะให้ดูวิธีการเลี้ยงนะครับผมไล่วัวเข้าตอนประมาณกี่โมงครับ
ตอนนี้ก็มันก็ไม่แน่นะแต่ทุกวันผมเข้าประมาณบ่ายสามนะครับคือไปสุด
ทุกวันเข้าประมาณบ่ายสาม
ครับไปสุดนู้นแล้วก็กลับเลย
ครับผมไปสุดนู่นเลยก็กลับ
ครับมันก็จะมีทางกลับทางนู้นมั่ง
อ๋อ
ทางนี้มั่ง
โอ้นี่ครับผม แต่สังเกตว่ายังเดินไม่หยุดเลยนะครับผมเนี่ยกำลังจะย้ายฝั่งวัวนะครับผม
ข้ามเลย
อ่าข้ามเลยข้ามเลยนินไปนินไป
ครับ
นี่ รู้ภาษามากครับผม เปลี่ยนให้มาลงฝั่งนี้บ้างครับผมนี่ แน่นอนมาก ทำไมถึงมีตัวขาวแค่ตัวเดียวครับ
ก็ไม่รู้มาจากไหนนะมันก็ไม่ <laughs> เออครับก็ตอนออกมามันก็ตัวแดงนะพอโตมามันเป็นค่อยเป็นสีขาวมา
<laughs> ไม่รู้มาจากไหนใช่ไหม ครับ ทับตัวมาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนี่แหละ
ส่วนมากนี่ผสมตัวหรือว่าผสมเทียม
มันที่แรกก็ผสมตัวแต่มาหลังๆนี่ผสมเทียม
ไปไป
แต่กลัวตัวใหญ่นะไปเลยตูมเลย
อืม
ตัวใหญ่ถ้าเขาออกหน้าแล้วพวกนี้จะออกไม่ได้
ครับอืม
ก็เราก็ต้องดูเลยครับว่ารถมาแรงมาช้าเราก็ต้องกันให้เขาเหมือนกัน
ครับผม
เราไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยตามอำเภอใจนะ
ครับ
เออเราก็ดูรถไกลๆแล้วพยายามกัน
สายตาเราต้องระวังตลอดเวลา
ครับเราก็ต้องบอกเขาด้วย
ครับโอเคอยากให้ฝากสิ่งเล็กๆน้อยๆข้อคิดดีๆสักหน่อยก็ได้สำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงวัวนะครับผม
ก็ต้องเริ่มแต่ตัวแม่ตัวแรกครับเลี้ยงเลี้ยงจูงเอา
ครับ เลี้ยงจูงเอาก่อน
เลี้ยงจูงไปก่อนเรื่อยๆเราตั้งชื่อให้เขาด้วย
ฝึกเขาไปก่อน อืม
พอลูกออกมาก็ตั้งชื่อแล้วก็เขาจะเดินตามกันไปเรื่อยๆอ่ามันก็จะเป็นเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปอย่างนี้แหละไม่ได้ยากครับถ้าใส่ใจหน่อย
ครับ ครับ อ่า โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับไม่เป็นไรครับ
นี่ได้บรรยากาศการเลี้ยงวัวอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ แต่เดินไกลนะ
ครับผม
อืม
ผมชอบมากเลยการเลี้ยงวัวแบบนี้ครับผม โอ้โห
ครับครับ
ดูชื่อทุกตัวเลยด้วย โอเค ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ